สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 4 มิถุนายน 65 นะ ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 2 ตัวรองก็คือ 7 กับ 9 เนาะ ก็ 40 42 46 47 48 49 2 ก็ 20 21 22 24 26 27 29 70 71 73 74 75 78 79 91 92 94 96 97 99 98 นะเนาะ3ตัวก็ 9 2 7 4 7 3 8 5 4 9 2 1 9 2 4 7 2 1 4 7 2 เนาะ เอาหัวมันซื้อก็ได้เด้อ ถ้ามันหลายตัวเนาะ เมื่อคืนให้ดาวโจนส์ VIP เข้าทั้ง2โจรเลย ทั้งดาวโจนส์เช้าด้วย ครบเซตเลย สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ วันนี้มันมีแนวทางเดียวเนาะ ดาวโจนส์ VIP ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ถูก3ตัวตรงๆเด้อ ถ้าไม่งั้นก็เอาหัวมันซื้อเอาหันเอานะ เราเน้นตัวเด่นก็รูดตัวเด่นเอานะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้ง ไม่ใช่ที่มันแนวทางเดียวเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ เมื่อคืนตัวเด่นเข้าทั้งบนข้างล่างเลย ดาวโจนส์ VIP